สำหรับคอมพิวเตอร์ของใครนะครับที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้ ก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ผมทำงานไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นนะฮะทำอะไรไม่ได้เลยกับมันนะครับ เดี๋ยววันนี้มีฟองชาแนลนะครับมีคำตอบมาให้ว่าควรจะทำอย่างไรครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่มีฟองชาแนลครับ และก็วันนี้มีสาระดีๆมาฝากอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ถ่ายคลิปแบบนี้เนื่องจากว่ามานอกสถานที่นะ แต่ว่ามีน้องคนนึงนะฮะก็คือภรรยาผมเองนะไม่ใช่น้องคนนึงอะ <laughs> ภรรยาผมเองเนี่ยส่งข้อความมาถามว่าเฮ้ยเนี่ยเธอคอมมันเป็นแบบนี้ต้องแก้ไขยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปของผมนะฮะมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับมีฟองชาแนลด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้เรื่อยๆเลยกันนะครับผมไปดูคลิปกันเลยดีกว่า สำหรับหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ประมาณนี้เลยนะฮะใครที่หน้าจอขึ้นแบบผมเนี่ยแสดงว่า คอมของคุณเนี่ยอาจจะต้องแบบมีการ update อะไรครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไอ update ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะนะฮะ ในคอมคอมพิวเตอร์ของภรรยาผมนะครับตามรูปเลยเนี่ยก็คือ เป็นของ asus นะฮะแล้วมันขึ้นว่า Flash นะฮะ Bio bios นะครับคืออะไรนะอ่านถูกป่ะไม่แน่ใจนะ แต่ผมเรียกอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็คือ การที่ มันเป็นระบบนะที่มีตัวย่อมาจากคำว่า Basic Input นะฮะ Output System นะของคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือโปรแกรมที่ฝังอยู่ในเมนบอร์ดนั่นเองนะโดยเป็นโปรแกรมที่แรกๆเนี่ยคอมของคุณเนี่ยเวลาคุณโหลดขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเจอแบบ มันสามารถเขาเรียกว่าไงใช้งานกับอุปกรณ์อื่นได้ว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อเป็นการ update ให้สามารถใช้อุปกรณ์แบบใหม่ๆได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทุกเครื่องอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ไอตัวเนี้ยมันสำคัญหรือเปล่าก็บอกได้ว่ามันมันทั้งจำเป็นและก็ไม่จำเป็นนะถ้าพูดตามตรงๆนะครับผมก็ทุกครั้งที่มีการ update เนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ต่อมาวิธีการแก้ไขก็คือ หลายคนเนี่ยต้องการที่จะทำงานต่อไม่ต้องการให้มันขึ้น update เนี่ยจริงๆแล้ว ปิดคอมแล้วเปิดใหม่ได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเสี่ยงมากๆที่ทำให้เครื่องพังนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยให้ทำการ update เลยดีกว่านะฮะ ให้ทำการ update ให้มันเสร็จให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องตกใจครับ คุณต้องใช้เวลานิดนึงนะในการรอมันนะครับปล่อยมัน update ไปนะเพราะว่าบางคนเนี่ย update ไม่สำเร็จแล้ว หรือว่าเกิดเหตุการณ์แบบเอออยู่ดีๆฟ้าผ่าคอมดับนะฮะทำให้ไม่สามารถ update ต่อได้เนี่ยสุดท้ายนะฮะคอมพังครับผมก็ต้องส่งศูนย์เท่านั้นด้วยเพื่อทำการแก้ไขนะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า วิธีการแก้ไขนะก็คือคุณไป update ซะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในขณะที่คุณ update เนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้เขาเรียกว่าอะไร update ทุกตัวนะครับ ให้เลือกตัวบนสุดพอตัวใหม่ล่าสุดพอนะฮะพออัปเกรดปั๊บคุณก็จะสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยใครที่ทำไม่ได้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้แล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะต้องขออภัยด้วยนะฮะอยู่นอกสถานที่นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับมีฟองชาแนลนะครับช่วงนี้อัพคลิปน้อยหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะในส่วนของคลิปที่เป็นความรู้เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ผมติดภารกิจงานหลักของผมจริงๆนะฮะเออถ้าเกิดใครว่าอยากให้ผมทำคลิปบ่อยๆแบบว่าที่เป็นความรู้ไงก็ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับผมโอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับมีฟองชาแนลจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ไปละสวัสดีครับ